5 ท่าป้องกันล้มในสูงวัยทำทุกวันกล้ามกระดูกแข็งแรงอายุยืนยาว เรื่องล้มในสูงวัยเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับมีการศึกษาก็พบว่าสูงวัยจะล้มแล้วไม่กระดูกหักก็ต้องติดเตียงหรือนั่งรถเข็นนะครับวันนี้หมอจะให้ท่าง่ายๆนะครับทำตามหมอโอ๊คนะครับท่าแรกเพื่อนๆต้องฝึกนะครับในการลงไปนั่งยองๆให้ทรงตัวให้ได้นะครับแล้วก็ลุกขึ้นมายืนได้แบบหลังตรงนะครับแล้วไม่ล้มค่อยๆย่อตัวลงไปนั่งแล้วก็พยายามยกมือขึ้นทรงตัวให้ได้ใครยังทรงตัวไม่ได้นะครับก็พยายามจับตัวเองไว้ก่อนพอเราทำได้แล้วเราก็ค่อยเข้าท่านี้แล้วก็ค้างไว้อันนี้จะฝึกทั้งขาก้นสะโพกทุกส่วนเลยนะครับเพราะถ้าเราไม่ฝึกกล้ามเนื้อขากล้ามจะฝ่อพอกล้ามฝ่อก็จะล้มนะครับท่าที่2นะครับจะเป็นท่าเขย่งเท้านะครับเราก็งอเข่านิดหน่อยเราก็พยายามเขย่งเท้าขึ้นมาช้าๆนะครับไม่เอาเร็วอย่างนี้นะฮะขึ้นมาแล้วก็ค้างทรงตัวให้ได้ลง1เซต15ทีขึ้นไปค้าง ลง ค้าง ลงท่าต่อไปนะครับจะเป็นการกระดกเท้าขึ้นจินตนาการว่าเรากระดกเท้าขึ้นมาอันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อมัดแข้งข้างหน้าหรือว่า tibialis anterior นะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับง่ายๆก่อนกระดกขึ้น อันนี้สำหรับง่ายที่สุดแต่ถ้ายากหน่อยเราจะเป็นการยืนแล้วควรจะมีกำแพงพิงนะครับเราก็กระดกเท้าขึ้น1เซต20 ครั้งนะครับยิ่งขาห่างจากตัวมากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ต้องมีที่พิงด้วยนะท่าต่อไปนะครับเราจะพยายามทำท่านี้ท่าค่อยๆลันช์ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค้างไว้ แล้วก็ไปลงนะครับ แล้วก็ค้างไว้ แบบนี้ สุดท้ายนะครับเวลาเรานั่งอยู่เราก็เขย่งเท้าไปด้วยฝึกกล้ามเนื้อน่อง นะครับฝึกกล้ามเนื้อน่องแต่ถ้าใครแบบหมอทำไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยเราแค่นั่งแล้วก็เหยียดขาค้างไว้แล้วก็กระดกเท้าขึ้น ฝึกกล้ามเนื้อขามัดข้างหน้า เขย่งเท้าไว้แล้วก็กระดกขาขึ้นค้างไว้ ถ้าใครไหวขึ้นอีก ขึ้นอีก แต่หลังตรงนะครับให้ดูจากข้างๆนะ เห็นไหมหลังตรงนะหลังตรงไม่ใช่แบบโหอย่างนี้นะอย่างนี้ผิดนะครับลองไปทำกันดูนะครับ4ท่านี้รับรองว่าจะทำให้คุณกระดูกไม่พรุนกล้ามไม่ฝ่ออายุยืนไม่ล้มไม่ต้องติดเตียงนะครับอย่าลืมซ้อมแล้วกินโปรตีนให้ถึงด้วยนะครับเพราะโปรตีนจะทำให้คุณกล้ามฝ่อช้าและทำให้คุณสร้างกล้ามได้มากขึ้นนะครับถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยแล้วไปฝึกกันด้วยนะครับ1เซตอย่างน้อย10 ครั้งถึง20 ครั้งได้เลยนะครับลองไปทำกันดูแล้วมาอัปเดตบอกหมอโอ๊คด้วย